สวัสดีครับผมโรบอคอปบิวเจซีครับผม
วันนี้คู่แรกเลยนะเจอกับเพชรธันวานี่ไม่เคยชก
ครับผม ไม่เคยครับ
เห็นเขาไหมเขายังไงแบบมีเขาเป็นมวยประเภทไหนคู่คู่ต่อสู้วันนี้
เขาเป็นมวยเอ่อบู๊ต้นเกมครับ
บูต้นเกมของเรานี่สไตล์
บู๊
เปิดเกมเลย
เปิดเกมอยู่แล้วครับผม
เตะขาต่อยหมัดอะไรอย่างงี้นะซ้อมอยู่ที่
ครับผม พีเคแสนชัยครับ
โอ้ยครูปังครูซ้อมเพียบเลยกี่วันรอบนี้อ่ะซ้อมมา
ครับ เขามาสามอาทิตย์นะ
ซ้อมมาสามอาทิตย์
ครับผม
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบกว่าหกสิบ
น้ำน้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสี่ครับ
ปีนี้อายุ
สิบแปดเก้า
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ชนะมาครับ
ที่ไหนวันนั้น
ราชดำเนินนะ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยร้อยสิบครับผม
เวทที่ดีที่สุดของเราคือร้อยสิบหรือร้อยเก้า
ร้อยเก้าร้อยร้อยแปดร้อยเก้านะ
ได้อยู่แต่วันนี้คือร้อยเก้านี่โอเคไหม
โอเคอยู่ครับ
ไม่ไม่ไม่บีบเกินไปไม่ใหญ่เกินไปอะนะ
ครับผม
เอาเราเมื่อเช้าเหยียบตาชั่งเป็นไงเกินไปเท่าไหร่
เกินมาหนึ่งปอนด์ครับผม
เกินหนึ่งปอนด์นะเดี๋ยวก็วิ่งไปสักพักก็น่าจะเรียบร้อยนะ
ครับผม
เพชรธันวานี่ที่เราเห็นคลิปเขามีอะไรที่เวลาชกแล้วเราทำให้เราเอ๊ะกังวลอะไรไม่รู้ว่าไง
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
ของเรานี่ถนัดยังไงถนัดหมัดหรือถนัด
ถนัดหมัด
หมัดนะวันนี้งัดหมัดไปสู้กับเพชรธันวานะ
ครับผม ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ่ะคว้าคนกระบี้เชียร์กันหน่อยวันนี้เอ้ากูแรกด้วย
ฝากคนใต้คนกระบี่ด้วยครับฝากติดตามโรบอคอปบิวเจซีด้วยครับ
อ่า
เต็มที่แน่นอนครับวันนี้
โอเคแล้วชื่อเก่ามีชื่อว่าอะไร
ชื่อเก่าชื่อชื่อเก่าชื่อว่า ศิวกรครับ
อ่าแล้วก็สีเสื้ออะไรมาก่อนหลังพระจันทร์หรือว่าอะไรหรือว่าหรือว่า หรือบีเจซี
หลังพระจันทร์ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากน้องชายขอให้โชคดีครับคู่แรกครับโอเค ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรครับ
อ้าวแนะนำตัว
เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยครับ
วันนี้เจอเป็นเป็นวันนี้เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวเลยเจอกับโรโบคอปเคยเจอยัง
ครับ ยังครับ
เป็นไงเห็นก็ยังก็เป็นมวยสไตล์
ก็ไอ้แล้วครับก็ก็ครบเครื่องครับ
ขอบเครื่องของเรานี่ยังไง
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกันเราซ้อมอยู่ที่
ความเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
อ๋อกี่วันรอบนี้เอา
ก็สามอาทิตย์ได้ครับ
เดือนหนึ่งเหรอ
ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็ห้าสิบสามห้าสี่ครับ ยี่สิบครับ
ผลงานหลังๆเราไปได้มั้งสามไฟ
ชนะรวดครับ
ชนะชนะมากี่ไฟติดแล้ว
สาม
วันนี้ร้อยเก้าเราเหยียบตาชั่งมาเท่าไหร่
เมื่อกี้เกินอยู่จุดสามครับ
จุดสามเวทร้อยเก้าเราเคยชกไหม
ชกครับชกจุด
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดี
พอดีครับ
วันนี้งานเราไปสู้กับคู่ต่อสู้นี้
ครับ
เขามีอะไรน่ากลัวมั้ง
ก็ไม่ครับก็สไตล์เดียวกันครับ
สไตล์เดียวกันเรา
น่าจะมันครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปยัง
ยังครับ
คิดว่าเราสูงกว่าเขาหรือว่าเขาสูงกว่าเรา
น่าจะรุ่นเดียวแหละครับ
เราได้เปรียบอะไรเขาบ้างวันนี้
<laughs> น่าจะไม่
ไม่ไม่น่าจะได้เปรียบอะไรน่าจะคุกกี้รูซีนะเอาน้ำหนักปล่อยๆที
ครับ ก็ห้าสามครึ่งครับ
คนจังหวัด
ไปจังหวัดพังงาครับ
อ่ะคว้าแขวนครับเชียร์นะวันนี้
ขอฝากเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับอันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคคู่เปิดหัว True for You นะโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับเอาละ